ณ กรีนแลนด์ ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก ที่ซึ่งทุกๆสิ่งล้วนมีชีวิต มีแต่ความสนุกสนาน ถึงจะมีหลายอย่างที่ต่างกัน แต่ทั้งสองโลกก็เชื่อมต่อกัน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ก็จะเกิดขึ้นที่กรีนแลนด์ด้วย เสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือเหล่าฮีโร่จึงปรากฏตัวขึ้น
เบลส
อาควา
วิน ชายนี่
ร็อกกี้
ผู้พิทักษ์รักโลก
แย่แล้วปีศาจขยะอาละวาดเต็มไปหมดเลยอะ
ตัวพวกมันสกปรกมากแถมยังทิ้งคราบสกปรกไว้ตามที่ต่างๆอีกด้วยนะ
แล้วก็เหม็นสุดๆไปเลยด้วย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองยา Flaming Blast คราวนี้จัดการแน่ๆ Flaming Blast
พอก่อนเบลสใช้ไฟจัดการกับปีศาจขยะจะยิ่งเป็นอันตรายกับพวกเราและชาวกรีนแลนด์ด้วยเดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง เอาไปเลย Water Bomb
ไม่ได้การแล้วลองนี่หน่อยแล้วกัน Storm Breaker นี่แน่ สำเร็จ
เฮ้ยทุกคนถอยมารวมกันก่อนดีกว่าปีศาจขยะมันรวมร่างกันจนตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว Stone Dome
สตาร์ไลท์ ขยะมีเยอะมากเกินไปอ่ะพวกเราจัดการมันไปแล้วมันก็ฟื้นกลับมาใหม่ได้แล้วมันก็มีมาเพิ่มตลอดเลยอ่ะ
แสดงว่าที่โลกมนุษย์ต้องมีคนทิ้งขยะไม่เป็นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีศาจขยะก็เลยมากันไม่หยุดแบบเนี้ย
พวกเราต้องขอกำลังเสริมจากผู้พิทักษ์จิ๋วที่โลกมนุษย์ให้ช่วยกันจัดการแล้วล่ะ ส่งสัญญาณไปที่ฐานลับโลกกันเลย 3 2
1 โอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยมีสัญญาณขอความช่วยเหลือส่งมาจากพวก Guardian 5 กรีนแลนด์กำลังตกอยู่ในอันตรายจากการจู่โจมของปีศาจขยะ มันเกิดอะไรขึ้นที่โลกของเรากันล่ะเนี่ย
ในทุกๆวัน คนเราสร้างขยะขึ้นบนโลกมากมาย จากการกินและการใช้สิ่งต่างๆ ขยะที่เกิดขึ้นมาส่วนมากมีความสกปรก บางชนิดก็มีกลิ่นเหม็น และบางชนิดก็เป็นอันตราย การไม่ทิ้งขยะลงในถังขยะทำให้เกิดความสกปรกเลอะเทอะ สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งคนด้วย
โอ้เพราะขยะมีเพิ่มขึ้นอย่างมาก แถมผู้คนยังทิ้งไม่ลงถังอีกต่างหาก เอาละเหล่าผู้พิทักษ์จิ๋วจงช่วยกันปกป้องโลกของเราและกรีนแลนด์ให้ปลอดภัยด้วยการทิ้งขยะให้ลงถังกันเถอะ
รับทราบค่ะ
นี่มันขยะ
มีขยะตกอยู่ช่วยกันเก็บเถอะ
โอเคเอาไปทิ้งขยะกัน
เร็วๆนะ
แต่เราจะเก็บขยะยังไงล่ะ
ถ้ามีขยะตกอยู่อีกเราจะเก็บกันยังไง
จริงไหม
ก็ใช้กล่องไง แต่เราจะสร้างตรงไหนหรอ
ข้างหน้าหรือข้างหลังไง
ใช่
เรามาประดิษฐ์กันดีกว่า
โอเค
อย่าลืมออกแบบด้วย
ฉันเอาสีเทา
ฉันเอาสีดำฉันเอาสีเหลือง ฉันว่าฉันอยากใช้
รอทานน้อย
ของฉันน่าจะเสร็จแล้ว
ฉันจะแปะสกอตเทปเพื่อกันน้ำ
ฉันต้องการแบบนี้แหละ
เสร็จแล้วยาฮู
เอาไปติดรถกัน
ฉันติดสกอตเทปเอาไว้ติดกับเชือกแล้ว
ที่ลงไป ไปนรก
เราต้องเอามันมาช่วยกัน อีคิว ฉันขอกาวสองหน้าสองอัน
เอาไปเลย ทั้งหมด
แบบนี้เลยเหรอ
ฮึบ ของฉันฮึบ ขนาดของฉัน จักรยานฉันเป็นแบบพิเศษฉันต้องเอาใส่ไว้ในนี้
มันจะเฉยเลย ถังขยะพร้อมแล้วไปเก็บขยะกันได้เลยไปคือไปนะ
ไปฮึบ โอเคฉันขอไปก่อน ไปก่อนนะบ๊ายบาย Oh no.
โอ้ฉันลืมเลยของฉันต้องมันอย่างนี้
นี่มัน
โอ้คัตเตอร์
นี่ก็ใช่
นี่ไม่มีอันไหนแบ่งให้ฉันเลยเหรอเนี่ยฉันได้แค่อันเดียวเอง
ไปก่อนนะ
แค่อันเดียว แค่ไปก่อนนะ หยุดก่อนเพื่อน นี่มันจะได้ก่อน อ้าว ฉันได้ผลด้วย
ได้ทีละนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าดีนะ
ทิวมาช่วยฉันด้วยสิ ได้
ต้องแบบนี้สิ ขยะต้องถูกทิ้งลงในถังขยะ
เก็บขยะเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างมือกันนะ
เอาล่ะผู้พิทักษ์จิ๋วทุกคนมาช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถังกันหน่อยนะ เก่งมากเลยขอบคุณนะผู้พิทักษ์จิ๋ว เฮ้ยดูโน่นสิปีศาจขยะมันตัวเล็กลงแล้วล่ะ
จริงด้วยขยะที่อาละวาดอยู่ลดจำนวนลงไปเยอะเลย
แสดงว่าผู้พิทักษ์จิ๋วทำภารกิจสำเร็จแล้วสินะ
คราวนี้ก็ตามพวกเราจัดการที่เหลือแล้วล่ะครับ
ดูทางนี้สิทุกคนในถังขยะนี่เจ้าพวกตัวเล็กที่เมื่อกี้เป็นปีศาจขยะที่บ้าคลั่งตอนนี้พวกมันสงบลงแล้วและก็ดูอารมณ์ดีมากขึ้นด้วย ฉันเข้าใจแล้วล่ะพวกขยะมีความสุขกว่าที่ได้อยู่ในที่ของมันนั่นก็คือถังขยะนั่นเองล่ะ
งั้นเรามาจับตัวพวกมันทิ้งลงในถังขยะกันให้หมดเถอะ
ได้เลยสบายมาก ได้ผลจริงๆด้วย
ทิ้งขยะให้ลงในถัง ใครๆก็ทำได้
ง่ายนิด
เดียว